ทำไมดูไม่ค่อยตรงปกเลยอะคะ
ทำไมจะไม่ตรงอะหวาน
มัน ไม่ตรงอะเพราะว่าที่ในโปรไฟล์คือดูหนุ่มกว่านี้ดูหล่อกว่านี้
อืม
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แบบเนี้ย
ใช่สิมันเป็นรูปของหนุ่มเอง หนุ่มเพิ่งถ่ายเองนะหวาน
เพิ่งถ่ายเมื่อไหร่อ่ะ ถ่ายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถ่ายมาตั้งแต่กี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
ไม่กี่เดือนมานี่เองหวานทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นไม่กี่เดือนที่แล้วอ่ะ ต้องไม่ใช่หน้านั้นดิ
มันรูปหนุ่มจริงๆหวาน
มันอันนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงกันแล้วปะ อันนี้คือแต่งแอปเหรอผ่านมากี่แอปแล้วเหรอ
ไม่ได้แต่งหวานหวานฟังหนุ่มสิ มันเป็นรูปของหนุ่มจริง
มัน คือไม่เข้าใจอะถ้ามันเป็นรูปหนุ่มจริงอะแต่ คือ ตอนนี้คือมันไม่ใช่ไงพอมาเจอตัวจริงแล้วมันไม่เหมือนในรูปอะมันไม่เหมือนที่แบบที่เห็นน่ะ
ๆทำไมอ่ะมันต่างกันตรงไหนอ่ะมันเป็นรูปของหนุ่ม
มันต่างกันมากมันต่างกันมากมัน คืออันนั้นอะคือมันดูหล่อมากดู ผมดกดำแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ตรงปกอ่ะมันดูดิผมก็สองสีอ่ะหน้าเธอก็เหี่ยวอ่ะแล้วดูดิ
มันไม่ ได้ต่างอะไรกันนะหวาน
รอยตีนกาก็มีอ่ะ
มัน หวานฟังหนุ่มสิ
มันไม่ตรงปกอ่ะจะให้ฟังอะไรอีกอ่ะ
แล้วที่เราคุยกันมาหวานคืออะไรอ่ะ หวานบอกรับได้หวาน
ก็รับได้ตอนที่คุยมารับได้เพราะว่าเธอใช้รูปโปรไฟล์นั้นไง
ก็มันก็รูปเดียวกันนะหวาน
มันไม่ใช่อ่ะ
มันต่างกันตรงไหนอะหวานหนุ่มไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
มันต่างกันมาก เสียดายเวลามากเลยนะ3 เดือนที่คุยกันมา คิดดูดิแค่เนี้ย ยังไม่มีความจริงใจให้กันเลยอ่ะ
ทำไมหนุ่มจะไม่จริงใจเอาตรงไหนมาวัดว่าหนุ่มไม่จริงใจหนุ่มคุยกับหวาน
ดูแค่รูปโปรไฟล์ก็รู้แล้วว่าไม่จริงใจอ่ะ ดูดิคนเราอ่ะ แทนที่จะเอารูปปัจจุบันลงอ่ะเอารูปเก่ามาหลอกลวงกันทำไมวะ
มันก็แค่หนุ่มไม่ได้อัพเพิ่มเข้าใจป่ะ
โอ้โห
หรือหวานมีอะไรอ่ะหวานมีใครหรือเปล่าอ่ะ ฮะ
เอาจริงๆนะ
หวานพูดสิ
หวานนะเลิกคุยกับทุกคนนะเว้ยเพื่อที่มาคุยกับหนุ่มคนเดียวหวังที่จะจริงจังกับหนุ่มคนเดียวแต่สิ่งที่มาเจอแม่งโคตรผิดหวังเลยแม่งเซ็งมากอ่ะ
แล้วหนุ่มทำผิดตรงไหน
หนุ่มทำผิดที่หนุ่มอ่ะไม่เอารูปโปรไฟล์ปัจจุบันขึ้นเว้ยมันก็เลยไม่เห็นหน้าปัจจุบัน
มันก็แค่หนุ่มไม่ได้อัพขึ้นแค่นั้นเองอ่ะแต่มันก็อันเดิมอ่ะหวาน
มัน ไม่ใช่อะหนุ่มเข้าใจปะหน้าหนุ่มแก่กว่าพ่อเราอีกอ่ะ
เฮ้ยหวาน
โอ้แม่งโคตรเสียเวลา3
หนุ่ม
เดือนเลยอะแล้วคนอื่นที่ทิ้งไปอะบอกตรงๆนะหล่อกว่าหนุ่มเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะเว้ย
แต่หนุ่มก็ไม่ทำอะไรผิดนะหวาน
พอเอามาเปรียบเทียบกันตอนเนี้ย โอ้รูปโปรไฟล์แม่งอย่างกระเทพบุตร มาเจอตัวจริงโอ้แม่ง
หวานคิดกับหนุ่มแค่รูปเหรอแล้วที่เราคุยกันที่เราจริงใจต่อกันที่เรา
แค่เนี้ย มันไม่มีความจริงใจแล้วเว้ยถ้ามาหลอกกันอย่างเงี้ยมันไม่มีความจริงใจแล้วพอเหอะ ขอลานะเอาจริงรับไม่ได้หวานบอกเลยหวานรับไม่ได้หวานไม่โอเคแบบเนี้ย
แต่หนุ่มมีแค่หวานคนเดียวนะหวานรู้ใช่ไหม
พอไม่ต้องคุยอะไรละ หนุ่มจะไปมีใครไปเจอใครก็แล้วแต่หนุ่มเหอะขอให้อย่าไปหลอกเขาให้เขารับได้ที่หน้าตาเหี่ยวๆของหนุ่มเหอะ
หวาน
หวานขอตัวหวานไม่โอเคอ่ะหวานรับไม่ได้อ่ะ
หวาน
โคตรเสียเวลาเลย